Have you ever felt?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคนบ้ารถโซไซตี้นะครับ วันนี้เราก็มาที่อู่ บูรพานะครับ อู่บูรพาเรสซิ่งช็อปนะครับ อยู่แถวศรีราชาหรือ โซนบึงนะครับ แถวโซนบึงนะครับ วันนี้ก็เรามาเจอกับเจ้าSUV นะ เป็น ISUZU MU X นะครับ ก็เป็นคันแรกของช่องเลยนะครับ ที่ได้ถ่าย SUV คันนี้แต่งสวยมากนะครับผม มันมีไฮไลท์ด้วยครับ เดี๋ยวเราพามาดูเจ้าของรถกันเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ครับ ผมนานุ้ยนะครับ ถ้ารู้จักในวงการรถแต่งก็นานุ้ยบูรพาครับ
แล้ว รถพี่เป็นรุ่นปีอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น ISUZU MU X ปี 2017 18คือรอยต่อปี 17 18 ครับ
18 คือพี่จัดมือแรกมามือหนึ่ง
ใช่ครับ รถใหม่ป้ายแดงครับ
แล้วผมถามหน่อยว่าทำไมต้องเป็น MU X
เน้นใช้งานแบบครอบครัวครับ คือถ้าพวกตระกูลรถเนี่ยก็คือเล่นดีเซลมาตั้งแต่รถแคปจน4ประตูจนทุกอย่างแล้วพอมี
อืม อืม
ในระดับหนึ่งมีครอบครัวมีลูกนี้ก็เน้นเป็นรถครอบครัวในการใช้เดินทางไปเที่ยวด้วยก็เลยต้องเป็นรถ
ครับผม
ISUZU MU X ครับ
แล้วผมถามหน่อย ความรู้สึกที่เราขับรถรุ่นเนี้ย ถ้าแบบเดิมๆมันนะมาแบบเดิมๆโรงงานเลยนะพี่
ครับ
รวมถึงโช้คอะไรช่วงล่างเนี้ยมันโอเคไหมครับ
จริงๆใน Isuzu ในรถพวก SUV เนี่ยผมว่ามาเดิมๆเนี่ยมันก็โอเคในระดับหนึ่งคือ
อืม
มันใช้งานได้ปกติแหละแต่ว่าพอเหมือนใช้
ครับ
<coughs> ใช้มาใช้มาแล้วก็อยากเพิ่มสมรรถนะมัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เพราะเราอยู่กับรถแต่งไงเราก็ชอบตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
อืม แล้วก็มาเดี๋ยวอันดับแรกมาดูพี่จัดทรงรถยังไงครับ เดี๋ยวมาดูนี้พี่
ก็ รถคันนี้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคือเล่าก่อนว่า ISUZU MU X เนี่ยมันเป็นรถที่ไม่เคยมีใครมาทำแบบนี้หมายว่าโหลดเตี้ยขนาดนี้
ครับผม อืม
ก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยการโหลดหรือการจัดทรงเนี่ย
อืม
ผมใช้วิธีการ อัดน้ำมัน
อัดน้ำมันนะฮะ
ใหม่ตัดแกนตัดกระบอกตัดสปริงใหม่หมดเลยเพื่อที่จะจัดทรงก่อน
คือ ตอนแรกใช้โช้คเดิมก่อน
standard เลยครับ
standard นะฮะ
ใช่เพราะไม่มีโช้คแต่งค่ายไหนที่ทำแน่ๆการันตีเลย
อ๋อของ SUV ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มีที่โหลดต้องบอกว่าไม่มีที่โหลดขนาดนี้
อ๋อ อ๋อ
ผมก็เลยใช้วิธีการนั่นแหละก็คือ ใช้โช้คเดิมเพื่อที่จะจับทรง
อื
อันนี้เดี๋ยวแนะนำเลยดีกว่าร้านที่ทำโช้คด้วยนะ
ม ครับครับ
คือเป็นช่างโปรช็อปช่างยานะครับอยู่แถวบางแสน
ครับ อืม
นะฮะก็คือเขามีประสบการณ์ด้านนี้คือรอบเดียวจบเลย
รอบเดียวคือจบเลย
แล้วก็คือผมใช้อยู่ประมาณเกือบปีในสภาพนี้ที่เป็นโช้คเดิม
อืม
ก่อนที่จะ up step โช้ค
แล้วความ นิ่มในการนั่งมัน drop กว่าเดิมเยอะไหมพี่
ถ้าพูดถึงเรื่องความนิ่มเอาง่ายมันเป็น feeling แบบเราขับรถเก๋งโหลดอ่ะ
อ๋อ
มันแค่นั้นมันไม่ได้กระด้างอะไรเลย
อ๋อ อืม
คือมันไม่ได้กระด้างตึกตักตึกตักอะไร ง่ายๆเห็นทรงแบบนี้นะผมเชื่อได้เลยว่ามันนุ่มฝ่ารถ
อืม
SUV ทรงเดิมๆที่ไปเปลี่ยนโช้คสปริงมาใหม่
อ๋อ
บางสเปคไม่เขาเรียกว่าบาง step ด้วยซ้ำไป
คือเอาง่ายๆเราได้ feel รถเก๋งแต่ง
ใช่รถเก๋งโหลดอ่ะคือเขาเรียกความหนึบความนั่นแหละสมรรถนะมันประมาณนั้นครับ
โหลดเตี้ยอืม ครับ แล้วพี่โหลดหน้าโหลดหลังอะพี่โหลดประมาณเท่าไหร่ครับกี่นิ้ว
จาก standard หน้าหลัง6 นิ้วเลยครับ
6 นิ้วทั้งคู่เลย
ทั้งหน้าทั้งหลังก็จะเห็นว่าตอนนี้คือหน้าก็จะต่ำกว่าหลังนิดนึงเพราะรถ standard มันก็มาทรงนี้
อืม โอเค โอเคนะเดี๋ยว
ครับ
เนี่ยครับ ก็ถ้า SUV นี้ถือว่าโหลดใช้ได้เลยนะ
น่าจะ คันแรกในประเทศแล้วก็
อืม
จะบอกว่าคันเดียวไม่ได้เพราะตอนนี้มีน้องๆที่ก็มาเล่นแนวนี้กันอยู่
อ๋อเริ่มทำเลยนะ
ครับ
ผมชอบนะรถเป็นรถครอบครัวด้วยครับรถรุ่นนี้นะแล้วสีเดิมมันสีอะไรครับพี่
ครับ เดิมทีรถคันนี้เป็นสีขาวขาวมุก
สีขาวมุก
ใช่ครับขาวมุก
แล้วก็เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับ 3,000
ตัวนี้เครื่อง 4JJ ก็คือเครื่อง 3,000
4JJ ฮะ
ครับเป็นเครื่อง 3,000 standard
ตัวนี้เป็นดีเซล
ดีเซล common rail ครับผม
ดีเซล คราวนี้ผมมาถามหน่อยว่า สีเขาเรียกสีอะไรพี่อันดับแรกก่อน
ตัวเนี้ย มันเป็นสีเขาเรียกสีเหลืองสีเหลืองมุก
ประกายทองไหม
มันจะเป็นประกายน้ำเงินอมเขียวถ้ามองดีๆเห็นไหมฮะมันจะไม่ใช่ทอง
อ๋อ อืมอืมอ๋อ
ครับ
มันอมเขียวนะแล้วถ้าโดนแสงแดดอะพี่
โดนแสงมันก็จะออกเหลืองสดเหลืองแบบเหลืองเหลืองเข้มๆหน่อยๆอะครับแต่ว่าคือถ้าพอโดนกลางคืนเนี่ยโดนแสงไฟกลางคืนก็จะเป็นอมแบบเขียวๆ
อืม ครับ
ครับ
แล้ว แนะนำอู่ได้ไหมพี่ที่พี่ไปทำมาสี
ได้ครับอู่นี้ก็ไม่ไกลนะเป็นอู่ในบ้านเรานี่แหละเขาเรียกของดีเมืองชลเนี่ยไม่ต้องไปไกลหรอกอู่นี้เป็นอู่PP
อืม อืม
Auto Car and Garage หรือถ้ารู้จักในวงการที่ทำสีกันก็คือจ็อบสีซิ่ง
ครับ
อู่เนี้ย อู่ทำสีเนี่ยจะอยู่เทศเส้นถนนเข้าหลาม
ของพี่ของพี่นี่จัดมาเท่าไหร่ครับ
บ้านเรานี่เอง
SUV ตัวนี้
ตัวนี้แห้งๆจับมาเกือบ 50,000จาก standard ขึ้นมาเลยครับก็คือ
อืม อืมครับผม
เปิดตรงไหนก็คือเห็นว่ารถคันนี้
ครับ
สีเหลือง
ครับ
ก็คือไม่มีร่องรอยสีขาวให้เห็น
อืมคือกริปเลยงานเนี้ยบเลย
ครับ ใช่ครับก็คือเนี่ยเอาลองสมมติว่าเปิดประตูมาเอ้ยบางคนก็คือแค่อาบข้างนอกไม่มันก็คือสีเหลือง
อืม ใช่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 
เพียงแค่เราไม่ได้รื้อภายในห้องโดยสารแค่นั้นเองครับ
อ๋ อ ทำดีมากเลยนะพี่
เนียนอู่นี้ผมแนะนำเลยนะพวกสีสไตล์ซิ่ง
เนียน ตัวนี้เป็นสีดำหรือว่า
เดิมทีเป็นสีเทานะครับ
พี่จะทำเหมือนกัน
ทุกชิ้นก็คือหรือก็คือเรามาเป็นเล่นโทนเหลืองดำ
อืม
บันไดก็จริงๆเป็นสีเทา
อ๋อผมจะถามอยู่พอดีบันไดเนี่ย
ใช่บันไดเดิมทีเป็นสีเทาครับ
อืม
ก็เราก็มาเล่นตัดดำหมดเนี่ยพวกชายกันชนเนี่ยปกติจะเป็น
สวยนะพี่ตัดดำ
สีเทา
โอเคเดี๋ยวพี่ผมถามอย่างนี้ก่อน
ครับ
มาที่อ่านหน้ารถก่อนดีกว่า
ครับผม
คือหน้าตัวนี้เป็นหน้าเดิมเลยพี่ไม่ได้แปลงเอาปีไหนปีไหนมาใส่หรือว่าแปลงหรือเปล่า
จริงๆผมเปลี่ยนแค่กระจัง กระจังตัวนี้จะเป็นกระจัง The New Onyx
นีออนิก
แต่ว่าผมเบิกศูนย์นะเป็นสีมันเป็นสีเทา standard ผมมาทำสีดำ
ครับ อ๋อแต่พูดถึงมัน
มาเล่นสีดำ
สีดำมีไหมไม่มีหรือว่ามีนะ
ถ้าเป็น The New Onyx เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆ black chrome ครับ
อ๋อ
มันจะไม่ใช่ดำสนิทอย่างนี้ มันจะเป็น
อืม
black chrome ที่เป็นรุ่นใหม่นะตอนนี้
เบิกศูนย์ประมาณเท่าไหร่ครับพี่กระจังพูดถึงชุดนี้
ชุดนี้ชุดกระจัง เบิกศูนย์น่าจะตกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท
อ๋อ
แล้วเราก็มาทำสีดำจะบอกว่าคือมันเป็นของแท้ศูนย์นั่นแหละครับ
ด้านหลังนี่พี่เพิ่มเติมอะไรไหม
ด้านหลัง ไม่มีเพิ่มเติมอะไรนะครับสปอยเลอร์นี้ก็เป็นของ standard ศูนย์
อ่า แล้วก็มาทำสีเหมือนกัน
ใช่ก็คือก็เป็นสีเหลืองสีเหลืองตัวรถปกติ
แต่เขาทำเหมือนเขาทำเหมือนงานศูนย์มาเลยนะพี่นะสีสวยมาก
ใช่ก็คือ ทุกชิ้นที่เห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยคือเดิมทีคือสีขาวทั้งหมด
เออ อืมกับสีดำ
ผมไม่ได้อาบสีเหลืองเพิ่ม
เอาง่ายๆทั้งคันเนี่ยเราทำสีใหม่
ใช่ครับผม
โอเคพี่เดี๋ยวมาถามยางดีกว่า
เนี่ยอย่าง ครับผม
ยางกับล้อนี่ยางนี่เป็นของอะไรครับพี่เอ้ยล้อก่อนล้อ
ล้อตัวนี้เป็นล้อนาย่านาย่าวิวก็คือจะเป็นเขาเรียกล้อแท้ล้อแท้ VIP จะเป็นล้อสไตล์
นาย่า อืม
VIP ขอบ20 นิ้ว ผมรัดด้วยยาง245 35นะครับเป็นยางเวทเล็ก
ทรงออกสไตล์อเมริกันเลยนะพี่
ถูกคือมันเป็น
ทรงนี่สวยมากยางสไตล์อย่างนี้เลย
สไตล์เหมือนอเมริกันชุดนี้
อืม
ก็คือจัดมาจากร้านคิงการยางก็อยู่แถวๆนี้แหละครับใกล้ๆกันเป็นเพื่อนกัน
ประมาณเท่าไหร่พี่เผื่อมีคนสนใจ
ชุดนี้แม็กพร้อมยางรัดจบมาก็แต่ 50,000นะครับ
อ๋อพร้อมยางเลยนะ
ใช่พร้อมยางมันเป็นแม็กแท้ต้องบอกแม็กแท้เบามากตัวนี้เป็นแม็กแท้งานไทยอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเป็นสองสีนะ
แค่นั้นเอง ครับผม
ดำกับสีเทานะฮะ
ขอบนี้จะเป็นขอบเลสนะเป็นขอบเลสดำ
คือแม็กนี้คือแม็กลงรถสไตล์อเมริกันเลยนะที่เขาแต่งๆนะครับรถเก๋งพวก
ใช่ครับ แนว VIP
เนี้ยครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะครับผมประมาณนั้น
แล้วขอบเท่าไหร่พี่
ขอบ20 นิ้วครับ
ขอบ20นะ
ครับกว้าง10 นิ้วครึ่ง
หน้าหลังนี่กว้างเท่ากันเลยไหม
เท่ากันครับ
เท่ากันเลยนะครับ
ใช่ แต่ตัวนี้จะเห็นนิดนึงคือแม็กตัวเนี้ยมันไม่มี6รู
อืมอ๋อใช่ใช่ใช่
แต่รถ standard คือ6รู
อ่าครับครับ
ใน MU-X ก็คือวิธีการแปลงเนี่ย คู่หน้าเนี่ยเราต้องเปลี่ยนดุม
เปลี่ยนดุม
เป็นดุม5รู
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ข้างหลังเพิ่มอะแดปเตอร์ครับก็คือ6 ออก5แต่ข้างหน้าเนี่ยมันถูกบังคับว่าจะต้องเป็นดุมเท่านั้นเพราะว่าถ้าอะแดปเตอร์มันต้องใส่2นิ้วมันจะสั่น
อ๋อ อืม คือข้างหน้าเราต้องแปลงดุมแน่นอนแต่ข้างหลังนี่เรา
ใช่ ใส่อะแดปเตอร์ได้
ใส่แดปเตอร์ได้
ใช่ครับ
เรามาเกทับเอาเราเปลี่ยนได้
ทรงก็จะออกมาสวยๆพอดี ไม่ล้นอ่ะคือ
แล้วยางของอะไรพี่
ยาง Westlake ครับตัวนี้
เวสเลกนะฮะ 245ครับสามารถ
ใช่ครับ 45 35
ร้านพี่มีขายไหม
ตัวนี้ผมไม่มีขายครับแต่ว่าถ้าแวะเข้ามาก็แนะนำได้
อืม ของถามหน่อย feel ยางเนี้ยดีไหมพี่ โอเคไหมสำหรับความรู้สึกพี่อ่ะ
ยางตัวนี้นะสำหรับผมก็คือมันนุ่มนะ
อืม
ใน feeling ต้องเข้าใจว่า feeling ยางบาง
อ่า
มันนุ่ม
ต้องเข้าใจ
มันไม่ได้กระด้างไม่ได้อะไรแต่เราต้องเข้าใจว่าจะไปเทียบกับยางหนาไม่ได้คือมันก็ลดหลั่นกันไปแต่ก็ผมก็ใช้ชุดนี้มา
อืม ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้เคยใช้เขาเรียก Dunlop มาชุดเดียว
อืมครับผม
แล้วก็มาใช้ Weslake ก็ชุดนี้ชุดที่2ละ ก็ถือว่าโอเค
ยางบางนะ
ครับ
โอเคครับพี่แล้วก็เบรกผมอยากดูว่าเบรกพี่ไปใช้เบรกเดิมอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ตอนนี้ยังเป็นเบส standard อยู่ครับก็มีโครงการทำอยู่แล้วแต่ตอนนี้ยังเป็นเดิมๆติดรถ
ก็คิดว่าจะเปลี่ยนอยู่
ครับ
ตอนนี้ผมขอดูภายในตัวรถได้ไหมภายในห้องผู้โดยสารพี่อยู่ฝั่งนั้นเลยฮะ
ได้เลยครับ
มาดูภายในห้องผู้โดยสารนะครับ
ครับ
ข้างในก็เป็นสไตล์เดิม
เดิม standard นะครับเพราะว่าเน้นใช้เขาเรียกว่าเน้นใช้สอยให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
คือรถครอบครัว ใช่พี่
สะดวกสบายที่สุดเพราะรถคันนี้ผมใช้ในการเดินทางไกลทั่วประเทศ
เหมื อนพวงมาลัยเห็นไหมเพื่อก็อยากให้มันทรงเดิมเพื่อ่ได้
ใช
option
ใช่ครับได้ option การเล่น
ของรถ บางทีเราไปใส่พวงมาลัยมันก็น่าเสียดายใช่ไหมพี่เพราะมันไม่ใช่รถสนามเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่มันเป็นรถใช้งานไงคือ
เออ ใช่
เราแต่งเพราะเราชอบ
ใช่ใช่พี่ผมก็ feel นี้เหมือนกัน
ครับเนี่ยจะเห็นว่าแห้งๆเลยคือข้างใน standard
ความรู้สึกก็เบาะเบิกก็อยากให้มันแบบ
นั่งสบายเบาะเดิมๆนั่งสบายสุดแล้วครับ
นั่งสบาย อืมพี่ก็เพิ่มเติมแค่ตัวนั้น
วัด boost นี่คือความจำเป็นแล้วก็เขาเรียก
บูท วัดบูท
monitor gauge อีกตัวหนึ่งก็คือเอาไว้มอนิเตอร์หากรถเรามีปัญหาอะไรอย่างน้อยเราก็รู้
อืม โอเคครับคราวนี้มาดูภายในห้องผู้โดยสารไอ้ภายในห้องเครื่องยนต์กัน
ครับ ครับ
บอกไว้เลยนะว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์มากสวยมากเดี๋ยวผมลืมถามก่อนแป๊บนึง ฝากระโปรงเนี้ย ผมเห็นพี่เปิดกับตัวนี้
อ่า ครับ ตัวนี้ก็เป็น กิ๊บล็อกฝากระโปรงถ้ารู้จักก็คือ D1 Spec
มีนานยังครับ
นานแล้วนะพี่
นานแล้วเหรอ
มีมานานมากแล้วแต่ว่าที่ไม่ค่อยนิยมใส่หนึ่งคือบอกตรงว่าคือติดตั้งยาก
อืม คือมันต้องไปแปลง
มันไม่ต้องแปลงคือแต่มันเจาะใหญ่แล้วคนที่จะเจาะก็คือมันมีความเสี่ยงในการที่จะเสียหาย
อ๋อมันต้องไปเจาะ อืมเอาง่ายๆคือบางทีคนซื้อฝาโปรงมา
อ่า
เจาะพลาดนิดนึง
ก็คือเสีย
ทิ้งเลย
ใช่ถ้าเกิดมันเป็นช่องโหว่มันก็คือเป็นแผลอะครับ
อืม แต่นี่พี่ก็รับทำเหมือนกัน
ก็รับครับผมใช่ครับตัว
รับติดตั้งให้ คือ
เจาะชุดนี้ก็คือ อยู่ที่2,000 บาท
2,000 บาท
ใช่คือของพร้อม
อ่า ผมถามก่อนว่า
ครับ
ฝากระโปรงเป็นของอากานะ
ตัวนี้ฝากระโปรงเป็นอากานะแอร์คาร์บอนเป็นงานฉีดแล้วก็ ผ้าจะเห็นลายผ้าแปลกๆก็คือเขาเรียกลายสายฟ้า
อ๋อใช่ใช่ใช่มันจะเป็นเส้นๆเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับตัวนี้ลายสายฟ้าส่วนรูปแบบฝากระโปรงก็มีบานเดียวแหละครับเพราะว่าให้ทางอากานะเขา ดีไซน์และออกแบบมาให้เพื่อเจ้ารถคันนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ คันนี้พี่สั่งทำมา
ใช่
คือเราไม่ได้เป็นซื้อแบบพวก standard มา
ถูกครับเป็นงานสั่งทำเลยครับก็คือให้ทางอากานะเป็นคนดีไซน์ให้เลยพี่ปืน
เราสั่งมา อ๋ อ
อากานะจัดการให้
ได้ feel รถพวกรถเก๋งยุค 90 เลยนะพี่ตรงเนี้ย
ใช่ ครับผม
ได้ feel
เจาะหลายๆช่องแล้วก็เรียบๆครับ
ร ถซิ่งยุค 90 นะ ช่องอย่างเงี้ยแล้ว พี่ไปสั่งทำมาประมาณเท่าไหร่ครับผมอยากรู้อย่างเลย
ตัวนี้ฝากระโปรงจะอยู่ 15,500
สมมติถ้ามีคนอยากได้อย่างเงี้ย
ติดต่อที่นี่ได้เลย
ได้เลยแล้วก็พร้อมกับตัวนี้ด้วย
ครับ ผู้ชุดเจาะฝากระโปรงติดตั้งมีทั้งหมดครับก็คือสามารถเข้ามาติดต่อที่ผมได้เลย
บางทีคนก็ไม่อยากใส่กิ๊บล็อกนะความรู้สึกแต่ผมความคิดผมนะผมว่าตัวนี้สวยกว่าเยอะ
ใช่ มันเรียบ คือเรียบสวย
ว่าสวยสวยสวยกว่าเยอะเลย
คลาสสิก
อาจจะเพิ่มเงินไปหน่อยนึง
ใช่ครับ
แต่เพื่อความสวย
ความสวยงามไม่มีอะไรขึ้นมาเกะกะ
คันนี้ มาดูไฮไลท์คันนี้กัน
ครับ
โอเคครับพี่ ครับ โอเค คันนี้บอกตรงว่า เป็น SUV ที่เก็บห้องเครื่องนะกริปเลยเอาผมถามก่อนอันดับแรกเลย
ครับ
ทำไมพี่เอาแบตยัง ถามหน่อยว่ามันย้ายแบตได้ไหมรถ SUV เนี่ย
จริงๆรถก็คือย้ายแบตได้หมดนะครับแต่ SUV เนี่ยก็คือเห็นเขามีทำอยู่2ลักษณะคือ1ไว้ใต้ท้องรถ2ก็คือไว้ในห้องโดยสาร
อ๋อ
แต่ก็คือทั้งสองเขาเรียกทั้งสองอย่างเนี่ยผมว่ามันมีข้อเสีย มากกว่าข้อดีก็คือถ้าไว้ในห้องโดยสารเนี่ยมันก็อันตรายเรื่องของสารตะกั่วที่เกิดจากการเดือดของตัวแบตเตอรี่เองที่จะเข้าห้องโดยสาร
แล้วพี่รับเก็บห้องเครื่องไหม
ห้องเครื่องนี้ก็คือรับทำอยู่แล้วครับ ไม่ว่า
สมมุติ
ครับ
เดี๋ยวสมมุติถ้าแบบ คน มีเอา SUV ไปคันหนึ่ง
ครับ
กำเงินมากี่บาทครับพี่จัดให้ได้ประมาณเนี้ย
หน้าตานี้ใช่ไหมครับ
ใช่
หน้าตานี้จบที่ประมาณ 250,000 เลยครับกำมาเลย
250,000คือรวมหมดนี่เลยนะที่คุณเห็นใช่ไหม
ครับ ทั้งหมดจากห้องเครื่อง standard ครับ
ทั้งหมดนะฮะ
ทั้งอินเตอร์ทั้งอะไรคือทุกอย่างจาก standard
กระบะ กระบะครับ
เหมือนกันครับ
เท่ากัน
ใช่ถ้าเป็นงานเขาเรียกว่างาน
จัดให้ได้
billet หรืองาน CNC นะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่งาน billet ตัวเนี้ยมันจะ drop ไปน่าจะเกือบหลักแสนนะครับ
อ๋อ drop ไปหน่อยฮะ เดี๋ยวผมถามก่อนว่าพี่เก็บห้องเครื่องมาปุ๊บ ฝานี่ถามฝาของอะไรครับพี่
ฝาตัวเนี้ยเขาเรียกว่าฝา billet part ก็คือจะเป็นงานของต้นช็อปถ้าอยู่ในวงการทางบ้านเราจะรู้จักแล้วเพราะว่าต้นช็อปเนี่ยก็คือ อยู่ที่ศรีราชานี่แหละ
อ๋อ
อ่า ครับ
คือนี่พี่ของใส่ของต้นช็อปหมดเลย
ใช่ก็คือแต่ว่าผมทำเองนะคือทำที่นี่เราเอา part ต้นช็อปมาทำ
เราซื้ออะไรเขามาซื้อของแต่งเขามาแล้วก็มาใส่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เทอร์โบนี่ของอะไรพี่เปลี่ยนหรือยังหรือว่าเทอร์โบเดิม
เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบ F55 นะครับ
F55
F5V โครงหลังแปรผัน
อืม
เทอร์โบลูกนี้ก็ เป็นสูตรของทางเราแหละครับก็คือ set up กันโดยพี่น้องก็คือเป็น XD Turbo อยู่ศรีราชานี่แหละ
boost อยู่ที่เท่าไหร่พี่ตอนนี้รถพี่
ผมเล่น35 ปอนด์
คือรถใช้ยังใช้เครื่องเดิมอยู่เครื่อง 3,000
เครื่อง standard 3,000 standard แล้วก็ถามว่าทำไมเล่น
อืม
boost 35 ปอนด์เพราะว่ารถคันนี้ผมใช้ทั่วไทยพี่ ขึ้นเหนือลงใต้
อ๋อ อืม
ผมใช้ด้วยรถคันนี้คันเดียว
ถ้าถามรายละเอียดเป็น อะไรแต่ละอย่างนี่บอกได้ไหมพี่
ได้ครับผมบอกได้หมดเพราะว่า
ฝานี่มันเท่าไหร่พี่สมมติถ้าคนมีอยากมาใส่ฝา
ฝา billet ตัวนี้นะก็คือถ้ามาสั่งทำเนี่ยก็คือสั่งที่ผมได้เลยก็คืออยู่ที่30,000 บาท
อืม
อย่างตัวนี้จะเห็นลองมามองที่หม้อน้ำ billet
ครับ
หม้อน้ำ billet เนี่ยก็คือลูกหนึ่งพอพัดลมไฟฟ้าก็ตกอยู่ประมาณ20,000
อันนี้พัดลมไฟฟ้าใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าปกติเดิมทีมันไม่ใช่พัดลมไฟฟ้าเป็นลมหน้าเครื่อง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นพัดลมวอลโว่เข้ามาใช้
ตัวนี้ของวอลโว่นะ
แรงดี ใช่ครับ
เซ็ตเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ
20,000นะครับเฉพาะชุดตัวหม้อน้ำนะเนี่ยไม่รวมชุด fitting
มี
แล้วก็นี่ไฮไลท์จะอยู่ที่นี่อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
กระปุกเบรก billet part อีกเหมือนกัน
ปุกเบรกนะฮะ
ครับ ตัวนี้ก็
เบ็ดเสร็จ
แต่อยู่ 10,000 ก็10,000ประมาณนั้นใช่ครับ
10,000 ประมาณ 10,000
เป็นงาน CNC เหมือนกันนะ เนี่ยฝาหน้าเครื่อง จะเห็นว่าชุดนี้คืองานเขาเรียกงาน
อืม
CNC หมดเลย
อืม
ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 6,000 นะครับ2แผ่น 2แผ่นนี้
นี่พี่สั่งทำมาเลยใช่ไหมเนี่ยบูรพาช็อปเนี่ยบูรพาเลสซิ่ง
ใช่ครับก็คือเป็นชื่อร้านไงคือผมสามารถที่จะสั่งทำลายไหนยังไงก็ได้
ของพี่นี่คือแบบ เรียบง่ายแต่หล่อความคิดผมนะ
ใช่
คือสีแบบเรียบง่ายเลย
ผมไม่เน้นฉูดฉาดไงเพราะคือมันเป็นรถ
อืม
SUV เราต้องการให้มันเรียบหรูพูดง่ายๆ
ให้มันหรูให้มันดูหรูใช่ไหม
ใช่ครับดูเรียบหรูไม่ฉูดฉาดอะคือไม่วัยรุ่นจนจ๋าอะไรเงี้ยครับ
เอาอย่างเงี้ยแล้วพี่ บอก สมมติถ้าใครอยากมาที่ร้านพี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูร้านพี่เขากว้างมากนะลมเย็นสบายเลยนะครับร้านสะอาดกริบเลยแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากจะมาที่ร้านพี่เนี่ยบอกทางมาได้ไหม
พิกัดก็คือง่ายๆเลยถ้าเรา ผมจะอยู่ เขาเรียกสะพานบึงทอง
สะพานบึงทอง
สะพานบึงทองถ้ามาจากสี่แยกปากร่วมก็วิ่งมาจนเจอมอเตอร์เวย์ร้านจะอยู่ซ้ายมือก่อนถึงมอเตอร์เวย์
อืม อืม
ถ้ามาจากเครือสหพัฒน์ก็ข้ามมอเตอร์เวย์มาร้านจะอยู่ขวามือแค่นั้น
ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook พี่ไว้
ครับ
ใครอยากติดต่ออะไรก็อยากทักมาถามได้ปรึกษาได้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาจะแชร์ location ไปถ้าใครอยากสนใจนะครับ
ครับ ได้ครับ
ของพี่ก็ประมาณนี้
ครับ
ฝาก Facebook ทิ้งท้ายได้ไหมพี่
เฟซบุ๊กใช่ไหมครับ Facebook ก็ถ้าเป็นเพจก็บูรพาเรซซิ่งช็อปนี่เลยครับ
ครับผม
ตามนี้เลยครับ
Facebook นี้เลย
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวก็จะเป็นนุ้ยบูรพาเรซซิ่งช็อป
คือผมถามหน่อยว่าร้านพี่ทำอะไรบ้าง
ร้านผมก็คือ
เพื่อ
service และ modify รถยนต์ดีเซล ทุกอย่าง
เครื่องยนต์ช่วงล่าง
เครื่องยนต์ช่วงล่างรถแต่งอะไรแต่งทั้งหมดเก็บห้องเครื่อง
อะไรแต่ง โอเค ยกเว้น
เกียร์เบรกคลัตช์
ง่ายๆยกเว้นทำสีอย่างเดียว
ใช่สีที่นี่ไม่ได้ทำ
เอาง่ายๆคือยกเว้นทำสีอย่างเดียวอย่างอื่นทำหมดเลย
ใช่ครับ แต่ว่าถามว่าเนี่ยถามว่ามีรถมาคันนึงแล้วอยากได้สภาพผมเนี่ยคือผมรับจบให้
จบให้เลย
ไม่ต้องไปเดือดร้อนวิ่งหาที่ทำทั้งหมดคือเราสามารถที่จะทำได้หมดเลย
ครับผม
อู่สีอะไรแล้วก็จัดการ ทำให้ได้หมดครับ
ก็ประมาณนี้นะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวพี่เขามีแนะนำอีกคันหนึ่งของ SUV ของรุ่นน้องเขานะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่ๆครับ MU X อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับก็ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ